สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวค่ะ ทอดมันผักคันจองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะแซ่บแซ่บสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะกรอบกรอบกรอบฟูอร่อยค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาถ่ายรีวิวให้กับ FC เราได้ดูค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวโคมพันปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ สู้ๆนะคะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ มากินทอดมันผักคันจองกับน้ำจิ้มอร่อยๆสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทอดมันผักคันจองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ